ว่าใครเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่ากันเฟิบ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 โอ้โหเอาจริงปะสยองขวัญว่ะดูดิเฮ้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 
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็กลับมาอยู่ในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมเย้ เอาละค่ะ วันนี้นะคะปอก็มีคอนเทนต์เนี่ยจะมาทำอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวปอเนี่ยจะมาแต่งเป็นผีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยเป็นผีอยู่ในเมืองเนี่ย1วันนะคะทุกคน <laughs> ไปค่ะคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ คือแบบว่ากว่าจะคิดได้เนี่ยก็คือนอนคิดแล้วคิดอีกนะคะ เอาล่ะ สวัสดียันจัง เดี๋ยวนะ วันนี้คือเราก็ไม่ได้มาเป็นโมเอะจังนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะมาเล่นเป็นยันจังนะคะ ไปค่ะยันจัง วันนี้นะคะ ปอก็มากับรุ่นพี่ค่ะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่สัมพาย สวัสดีจ้า เอาล่ะ เดี๋ยวปอจะพาน้องยันจังนะคะมาแต่งเป็นผีค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนผีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เอาล่ะ มาลองดูกันดีกว่าค่ะ มาค่ะก็ไปที่เมนูเลยนะคะ แล้วก็จะมาแต่งเป็นผีกัน คือเขาบอกว่าให้เรานะคะมาแต่งตรงนี้ค่ะ ซึ่งหน้าตาของเราเนี่ยคือมันก็จะดูแบบว่าสยองขึ้นนะคะ อุ๊ยเอาจริงป้าคือมันก็เริ่มจะสยองแล้วนะคะทุกคน มาดูกันซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะคะ ยันจังฉันว่าหน้าตาเธอเนี่ยมันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพื่อน อ๋อ ก็ใช่ละค่ะ อุ้ยนี่ไง ตาแดง เฮ้ย อันนี้คือใช่เลย เฮ้ยเดี๋ยว นี่ฉันว่านะ ฉันเจอแล้วล่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ตรงค้างเนี่ยมันดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลยน่ะ มันต้องแบบนี้สิวะ เอาล่ะ พอเราได้รูปร่างมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน มาค่ะ มาใส่ชุดเดิม นี่ไง เราได้หน้าตาของยันจังมาแล้วนะคะทุกคน มาดูว่าฝีมือของปอในวันนี้เนี่ย มันจะได้หรือเปล่านะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็จะมานะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูแบบว่าหม่นหมองแล้วก็ใส่นะคะร้องไห้เข้าไปค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีน้ำตาค่ะ เป็นสีแดงนะคะ นี่เลยเป็นสีแดงค่ะ นี่เป็นไงน่ากลัวป่ะเฮ้แล้วก็แลบลิ้นนะคะเห็นไหมก็คือเราสามารถนะคะทำให้น้องเนี่ยแลบลิ้นได้ด้วยค่ะทุกคน มันสามารถนะคะปรับขนาดลิ้นนะคะได้ด้วยค่ะทุกคนอะไรก่อน อันนี้คือแบบ คือแบบเพิ่งรู้จริงๆว่ามันทำได้นะคะ อันนี้คือปอกำลังปรับ ลิ้นอยู่ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวปอจะมาซูมนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นหน้าตาของตัวเราเนี่ยชัดๆนะคะ เป็นไง น่ากลัวปะ <laughs> ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ เอาล่ะ ปอจะมาทำให้น้องเนี่ยลิ้นยาวนะคะ เห็นไหม ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยมันลิ้นยาวหรือว่ามันลิ้นใหญ่อะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันคือการ upsize ค่ะทุกคน ว้าย อันนี้คือปรับให้น้องเนี่ยแลบลิ้นนะคะ อันนี้คือเป็นการเบลอค่ะ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือฉันกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าเร็วมาก เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะทุกคน หรือว่าเราจะมาใช้ลิ้นแบบธรรมดาดี ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย คือแบบอยากเปลี่ยนสีเหมือนกันนะคะ อุ้ย เฮ้ย น่ากลัวมาก ดูดิ ฉันเป็นวิญญาณแห่งความชั่วร้ายนะคะ แล้วก็ทำหน้ากดโกรธค่ะ พอเราได้หน้ากดโกรธมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือพร้อมออกโรงค่ะ แล้วก็จะมาทำท่าทางค่ะ ให้เหมือนกับผีนะคะ มาดูกันว่าถ้าน้องเนี่ยลองเปลี่ยนท่าเดินเนี่ยมันจะเป็นยังไง มาลองดูกันนะคะ เอาท่าไหนดีล่ะจ๊ะทุกคน มาค่ะ มาหาดูกันเนาะ โอ้โห ท่าเต็มเลย เพิบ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  ก็คือเลือกไม่ถูกเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนผีจีนเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ดูท่าสิ ยันจังขอรายงานตัว แฮ่แฮ่แฮ่ วันนี้ฉันจะมาเป็นซอมบี้นะคะ ที่แบบป่วนเมืองค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครเนี่ยที่กลัวเราหรือเปล่านะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันมาแล้ว ทุกคนดูท่าเดินดิ เหมือนคอจะหักอะ เฮ้ย ปอเปลี่ยนท่าดีกว่าว่ะ ทุกคน ท่านี้ไม่เฟี้ยวเลย <laughs> นี่ โอ้โห อันนี้คือ โอ้ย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  ท่าเยอะมากเลย โอ้ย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  อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ ปวดท้องเหรอ โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้พอได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดี <laughs> ทำไมฉันถึงทำท่าแบบนี้ล่ะ น่ากลัวมาก เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา แบบนี้คือแบบว่ารับไม่ได้อ่ะ อบ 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 โอ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาท่าอื่นดีกว่า เฮ้ย ท่านี้คือแบบ เฮ้ย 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 ทุกคน ท่านี้นะคะ บอกเลยว่าโคตรใช่อ่ะ หนูจะมาแจ้งความนะคะ พอดีว่ามีซอมบี้เนี่ยกำลังป่วนเมืองเลยนะคะ ก็คือหนูยังไงล่ะคะ ว้าย ว้าย หนีแล้ว โอ้ย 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 หนีแล้ว อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the fuck เราเกือบตายไม่ ไม่โอ้โอ้โอ้เชีย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหยคือแบบว่าเราเนี่ยแค่หยอกนิดหยอกหน่อยเองนะคะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมปากของเราถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยันจังลิ้นหายไปไหนอ่ะอ๋อพอดีว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเผลอกินลิ้นเข้าไปนะคะจะบ้าเหรอก็คือว่าเราเนี่ยกำลังโดนตำรวจนะคะไล่ล่าอยู่ในขณะนี้นะคะเดี๋ยวปอเนี่ยจะมาให้น้องนะคะวิ่งท่าที่เราคิดว่ายังไงก็ต้องรอดนะคะน่าจะเป็นท่านี้ปะเดี๋ยวนะดูสิว่าตำรวจมันอยู่ไหนวะหวังว่าเขาจะไม่ตามเรามาใช่ไหม เฮ้ยฉันนี่มันไม่น่าหาทำเลยอ่ะ โอเคไปดีกว่าไปดีกว่าวู้ฮู้วู้ฮู้เมื่อกี้คือเราก็นะคะทำการป่วนตำรวจมาค่ะทุกคนค่ะโอ้โหเราเกือบตายแน่ หวังว่าเราคงรอดแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวปอจะให้น้องนะคะทำท่าแบบนี้เนี่ยไปที่โรงเรียนกันดีกว่าเจ็บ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 ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเนี่ยจะถึงโรงเรียนชาติไหนนะเพื่อน <laughs> โอ้ยมันเดินช้าแท้เนาะเราแวะมาที่ร้านนี้พอดีเลยค่ะชอบกินมากๆเลยน่ะขอแวะกินได้ไหมคะเฮ้ย กินได้ด้วยอ่ะไหนขอกินทาโกยากิแป๊บหนึ่งเด้ออร่อยเหลือเกินดูสิโอ้โหหน้าตาคือแบบว่าฟินมากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวปอจะมาที่โรงเรียนกันดีกว่า เฮ้ยมาแกล้งเพื่อนๆดีกว่าค่ะทุกคน เฮ้ย อุ้ยเอ้าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่ในห้องหรือเปล่าโหยไม่มีใครอยู่เลยหรือแล้วพวกเขาอยู่ไหนกันเนี่ยไม่เห็นจะมีใครอยู่ในห้องเรียนเลยน่ะโถเอ้ยหรือว่าพวกเขาจะอยู่ที่ด้านนอกหรือเปล่าไหนดูสิคิดว่าน่าจะใช่นะคะโอ้ยนั่นไงอยู่นี่เต็มเลยน่ะเฮ้ยมันเร่งความเร็วได้ด้วยค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมาแข่งกันว่าใครเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่ากันเฟิบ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 โอ้โหเอาจริงปะสยองขวัญว่ะดูดิเฮ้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  ทุกคนน้องน่ากลัวมากเลยจริงๆเฮ้ยหวัดดีกลัวฉันเปล่ากลัวเปล่ากลัวเปล่าไม่กลัวหรอโอ้โหเอาดีคือไม่มีใครกลัวฉันเลยเหรอสวัสดีเพื่อนไปไหนวะขอไปด้วยคนนึงสิฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนเด้ จะไปไหนจ้าเพื่อนสาวนี่คือเขากำลังจะวิ่งหนีเราใช่ไหมเอ่ย อ๋อไม่ใช่ค่ะทุกคนมโนเก่งจริงๆเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าว่ะประมาณนี้พอโอเค แบบนี้เนี่ยค่อยคุยกันได้หน่อยนะเพื่อนเอาล่ะเฮ้ยกลับมาที่บ้านดีกว่าวันนี้เนี่ยฉันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วสวัสดีน้องชานมคิดถึงหมามีไหมลูกว้ายหมามี หมามีเปลี่ยนไป หมามีไม่ได้เปลี่ยนไปนะไหนขออุ้มว้ายเดี๋ยวว้าย นี่คือเรากำลังอุ้มน้องแมวอยู่นะคะเนี่ยดูสิทุกคนเป็นไงเว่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  <laughs> ตลกว่ะเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน